อินฟอร์มา มาร์เก็ต สานต่อความร่วมมือสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย จัดงาน Electric Vehicle Asia สองพันยี่สิบสี่ ยกระดับการผลิตไทย สู่การเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไทยสู่ระดับโลก งานที่รวบรวมเทคโนโลยีและการประชุมเฉพาะทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าระดับนานาชาติไว้อย่างครบวงจร เป็นงานที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงาน กระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
กรมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยนะครับเราก็มีการความร่วมมือนะครับกับทาง อินฟอร์มา Markets เนี่ยมาโดยตลอดในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ เก้า แล้วนะครับที่เราได้ร่วมกันจัดงานทั้งในเรื่องของ Electric Vehicle Asia และก็งานสัมมนา อี วี Tech นะครับซึ่งผมคิดว่าในภาพรวมของปีนี้เนี่ยเราเห็นกิจกรรมแล้วก็ความเรียกว่าความตื่น ตื่นตัวในเรื่องของการใช้รถยนต์ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของงานในปีนี้เนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะครับไปสู่เทคโนโลยีที่เป็นการลดคาร์บอนในภาพรวมนะครับทั้งในเรื่องขององค์ความรู้นะครับที่จะมีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายนะครับในธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบของ infrastructure เรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องของระบบในในเรื่องของการผลิตต่างๆนะครับที่จะลดการใช้คาร์บอนทั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นสิ่งที่เป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศนะครับทั้งในเรื่องของการเติบโตทางอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตที่เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับในปีที่ผ่านไปกับยอดการจดทะเบียนที่เพิ่มขึ้นการเริ่มต้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยในปีนี้นะครับซึ่งก็เริ่มต้นในปีแรกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการจัดงานในปีนี้เนี่ยเราน่าที่จะมีครบในเรื่องของทั้งเรียกว่าความสนใจของผู้ที่เข้ามานะครับร่วมงานรวมไปถึงทางวิทยากรที่จะมีหลากหลายเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่นำเสนอให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยได้นำไปต่อยอดในเชิงของภาคธุรกิจนะครับที่เขาทำเองแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการ transform สิ่งที่เป็น component นะครับ supply ในอดีตเนี่ยไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้นะครับ
จำนวนผู้เข้าชมงานนะครับนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเรียกว่างานในปีนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่ สี่ hall เนี่ยตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับนะครับก็ในส่วนของงานนะครับงาน Electric Vehicle Asia นะครับจัดร่วมกับงาน ไอ อี วี Tech นะครับก็ถือว่า งานตรงนี้นะครับก็เป็นงานสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็โดยงานนะครับจัดร่วมกับงานทางด้าน ASEAN Sustainable Energy Week นะครับโดยภาพงานทั้งหมดนะครับก็จะมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกันนะครับโดยรวมทั้งหมดณตอนนี้เนี่ยนะครับเราถือว่า ในส่วนของการเข้าร่วมงานนะครับในส่วนของผู้ประกอบการนะครับการจัดเตรียมต่างๆนะครับก็ถือว่า เราไปในจุดที่ผ่านในจุดแรกขึ้นมาแล้ววันนี้เราถือโอกาส kick off ทุกส่วนในของการเริ่มทำการโปรโมชั่นนะครับกิจกรรมที่มีในงานทั้งหมดนะครับนอกจากส่วนที่เราทำกับ ไอ อี วี Tech แล้วนะครับการ ประชุมสัมมนาอื่นๆนะครับในเรื่องของ International Conference นะครับเรามีไม่ต่ำกว่า หก หัวข้อนะครับการสัมมนาทั่วไปให้คนกลุ่มต่างๆ รับทราบในเรื่องของภาพของยานยนต์ไฟฟ้าเรื่องของพลังงานต่างๆเนี่ยเรามีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวข้อนะครับถ้าเป็นผู้บรรยายทั้งหมดเนี่ยเราคาดว่าปีนี้จะมีมากกว่า สี่ร้อย คนนะครับโดย Pavilion นะครับนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมงานเนี่ยเรามีมาถึง เจ็ด Pavilion หลักของโลกนะครับอย่างเยอรมันอย่างญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีนะครับทุกคนนะพร้อมกันสำหรับการเข้ามาเยี่ยมเข้ามาแสดงนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในงานนี้นะครับก็อยากฝากเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า นะครับกรกฎาคมนะครับปีนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ